Hilight ประกันสังคมเรื่องราวโดนใจเราจะมาพูดคุยกัน
เงินเดือน สามหมื่นห้าพัน บาท ส่งประกันสังคมมา สิบเก้า ปี จะได้บำนาญเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกัน ฝากกดไลค์ กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
สอบถามครับผมเงินเดือน สามหมื่นห้าพัน นะครับส่งประกันสังคมมาแล้ว สิบเก้า ปีจะได้รับบำนาญเท่าไหร่นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าประกันสังคมนะครับสูงสุดนะครับเงินสมทบที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเนี่ยสูงสุดคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเพราะฉะนั้นต่อให้เรานะครับเงินเดือนเป็นแสนนะครับเงินเดือนเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับมันจะสูงสุดแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เท่านั้นที่ใช้เป็นฐานในการส่งเงินสมทบนะเพราะฉะนั้น สามหมื่น เนี่ยเขาไม่ใช่เอาตัวเลข สามหมื่น มาคำนวณนะครับเขาเอา หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับที่ใช้เป็นฐานมาคำนวณเพราะฉะนั้นสิบเก้า ปีก็ได้รับบำนาญอย่างแน่นอนนะครับกรณีชราภาพได้เป็นบำนาญซึ่งเงินบำนาญชราภาพนะครับเป็นเงินที่คุณจ่ายมานะครับครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนนะครับหรือสิบห้าปีเป๊ะๆเลยนะครับก็จะได้รับเป็น เงินชราภาพซึ่งจะได้ร้อยละยี่สิบของค่าจ้างเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงถ้าจ่ายมากกว่านั้นนะครับจะได้เพิ่มขึ้นนะครับอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุกสิบสองเดือนนั่นก็คือนะครับทุกๆหนึ่งปีนะครับที่เพิ่มมาจากสิบห้าปีเนี่ยก็จะได้เพิ่มอีก หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็ทำให้เงินบำนาญของคุณมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะนั้นสูตรคำนวณเนี่ย กรณีจ่ายครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ฐานที่ใช้สมทบก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับอันนี้สูงสุดเลยคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับก็เท่ากับ สามพัน ในกรณีที่จ่ายเกินนะครับมันก็จะมีวงเล็บอยู่เพื่อเอา หนึ่งจุดห้า ไปคูณจำนวนปีส่วนเกินนะครับก็จะได้บำนาญที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองเรามาดูตัวอย่างกันดีกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับส่งมา สิบเก้า ปีนะครับทำงานส่งประกันสังคมมา สิบเก้า ปีวิธีการคิดนะครับก็เอา สิบเก้า ลบ สิบห้า นะครับเท่ากับ สี่ ปีส่วนเกินมาเพราะนั้น สี่ ปีส่วนเกินไม่หายไปไหนครับเอา หนึ่งจุดห้า คูณ สี่ นะครับเท่ากับ หก เปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบ บวก หก เท่ากับ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับเท่ากับ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับที่จะเป็นเงินบำนาญให้กับคุณ นะครับตลอดชีวิตนั่นเองส่วนถ้าใครนะครับ ส่งมานะครับด้วยฐานเงินสมทบ หนึ่งหมื่นห้าพัน แต่ส่งมาจำนวนปีที่แตกต่างกันนะครับ ผมก็มีตารางนี้ให้นะตารางนี้ใช้ทุกคลิปวิดีโอเลยที่เกี่ยวกับ ซีรีส์นะครับตารางจะเปลี่ยนไปตามเงินสมทบที่ใช้ในการคำนวณอย่างเช่น ส่งประกันสังคมมา สามสิบห้า ปีได้รับเงินบำนาญนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทส่งมา สามสิบสี่ ปีได้รับเงินบำนาญ เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทส่งมา สามสิบสาม ปีได้รับเงินบำนาญ เจ็ดพันห้าสิบ บาทนะครับส่งมา สามสิบสอง ปีได้รับเงินบำนาญ หกพันแปดร้อยยี่สิบห้า บาทส่งประกันสังคมมา สามสิบเอ็ด ปีได้รับเงินบำนาญ หกพันหกร้อย บาทส่งประกันสังคมมา สามสิบ ปีได้รับเงินบำนาญ หกพัน สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบเก้า ปี ได้รับเงินบำนาญ หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบแปด ปี ได้รับเงินบำนาญ ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบเจ็ด ปี ได้รับเงินบำนาญ ห้าพันเจ็ดร้อย บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบหก ปี ได้รับเงินบำนาญ ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปี ได้รับเงินบำนาญ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบสี่ ปี ได้รับเงินบำนาญ ห้าพันยี่สิบห้า บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบสาม ปี ได้รับเงินบำนาญ สี่พันแปดร้อย บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบสอง ปี ได้รับเงินบำนาญ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบเอ็ด ปี ได้รับเงินบำนาญ สี่พันสามร้อยห้าสิบ บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบ ปี ได้รับเงินบำนาญ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ส่งประกันสังคมมา สิบเก้า ปี ได้รับเงินบำนาญ สามพันเก้าร้อย บาท ส่งประกันสังคมมา สิบแปด ปี ได้รับเงินบำนาญ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ส่งประกันสังคมมา สิบเจ็ด ปี ได้รับเงินบำนาญ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ส่งประกันสังคมมา สิบหก ปี ได้รับเงินบำนาญ สามพันสองร้อยยี่สิบห้า บาท ส่งประกันสังคมมา สิบห้า ปี ได้รับเงินบำนาญนะครับ สามพัน บาทเนี่ยคือตัวอย่างนะครับของการส่งเงินประกันสังคมนะครับจำนวนปีที่ส่งแล้วก็เงินสมทบนะครับมันก็จะประกอบกันทำให้คุณได้รับบำนาญมากบำนาญน้อยที่แตกต่างกันออกไปนะครับใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยเดี๋ยวผมเข้ามาตอบคำถามทุกๆท่านอย่างแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและก็ทีมแอดมินในการทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับประกันสังคมออกมากันเรื่อยๆนะครับก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เดินนะครับเข้า ดับเบิลยู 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 นะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับจะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับและกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักหมายเลขโทรศัพท์นะครับรหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็กดถัดไป
ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ โอ ที พี นะครับ โอ ที พี จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก โอ ที พี นะครับ หก หลักแล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะขึ้นคำว่ายืนยัน โอ ที พี สำเร็จ เมื่อยืนยัน โอ ที พี สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ อีกเรื่องหนึ่งขอเตือนภัยนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัย หนึ่ง นะครับ ดาวน์โหลดแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่น Apple Store Google Store นะครับ Play Store นะ แล้วก็ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานแอปนั้นนะครับ แล้วก็ สาม นะ ทำรายการด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่ส่งมือถือต่อให้คนอื่นทำรายการให้นะครับ ไม่ดัดแปลงปฏิบัติการนะครับ อย่างเช่น Jailbreak หรือ Root นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส นะครับ หากสงสัยสอบถามไปยังหน่วยงานต้นทาง อย่างเช่นธนาคาร ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ อย่าตั้งรหัสที่เดาผ่านง่ายนะครับ และเปลี่ยนรหัสทุกๆ สาม เดือนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญดูแลคำแนะนำผู้สูงอายุด้วยนะครับ ระมัดระวังผู้สูงอายุเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นการนะครับใช้ Mobile Banking อย่างปลอดภัยแล้ว อีกเรื่องสำคัญนะครับ ห้า สิ่งที่ธนาคารตัวจริงจะไม่ขอให้คุณทำ หนึ่ง ถามข้อมูลลับที่ใช้ในการทำธุรกรรมคุณ ขอให้ส่งข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลทางการเงินไปให้นะครับ ให้กรอกแบบฟอร์ม online banking ในในลิงก์ที่ส่งมาให้ ซึ่งเป็นลิงก์แปลกปลอมนะครับ สี่ นะครับ ขอให้ลองทดสอบนะครับ ธุรกรรมออนไลน์ต่างๆ ให้ทดสอบโอนเงินอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็เสนอให้ใช้แอปที่ไม่ใช่มาจาก Official App นะครับของธนาคารระมัดระวังด้วยมิจฉาชีพนะครับ มาในรูปแบบต่างๆ หากไม่ทันระวังเงินของคุณอาจจะตกเป็นของมิจฉาชีพได้ระมัดระวังด้วยนะครับ